สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เข็มกลัดไอยราพต ก็เป็นรูปช้างสามเศียรนะครับด้านบนเป็น วัชระนะครับหรือวชิราวุธ นะครับ สร้างขึ้นในสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เป็นเข็มที่พระราชทานให้กับเสือป่า ที่เข้าเฝ้าพระองค์ใน พิธีสมโภชพระบรมราชาภิเษก ในปี รัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่งสามศูนย์ หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ครับ แล้วก็ใช้ติดเครื่องที่ถวายพระสงฆ์นะครับในงานพระราชพิธีดังกล่าว ครับเป็น เข็มกลัดเนื้อเงินนะครับ ที่สวยงามเลยครับ